ยรถสวย เห็นอยู่นะเห็นอยู่ในเฟซอยู่ <laughs> แต่ว่าน้ำตาไหล
สวัสดีค่ะ เอ้า
ให้ทั้งบ้าน
เอาไปต่อไปต่อไปต่อไป เอาผ้ามูหายแล้ว เรียนมาก็ได้เออก็ได้กันเลย
จะไปยังใหญ่
ให้หยัง เออ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดบ้านแล้วนะตอนนี้นะคะ ถึงบ้านหินเหล็กไฟแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ กำลังสิเอารถ กลับบ้านสวนนะคะ ไปให้คุณแม่ต้อมดูนะคะ เมื่อวานเมื่อวานเอาไปเซอร์ไพรส์ดอกพี่น้องเพราะว่า ลงคลิปคุณแม่ฮู้แล้ว อ่ามีคนอันบอกคุณแม่แล้วว่านิลุยออกรถใหม่นะคะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันเห็นก็เลยสิ
ย่างแข็งโหดมันไปเหยียดย่างไหม
พา
ไปต้องบอก
เอารถ ไปให้เพิ่นเบิ่งคือเก่าพี่น้องขา เอารถใหม่ไปให้คุณแม่นะคะเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะเอารถใหม่ไปให้คุณแม่นั่งของก็เต็มอยู่พี่น้องอันนี้ขนมเป็นขนม เอฟ ซี บ่เอามาทำบุญบ่
มัน
ฮะ
เออเอามาให้กินนี่นะ
ไม่กินหลายไม่ทำบุญนะคะทำบุญ
สั่งว่าเนี่ยตอนนั้นเวทีไม่อยากก็เลยว่าให้ตัว
เอามาฝากเอามาทำบุญลงทานพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านเรา กำลังจะเดินทางไปที่บ้านสวนนิลุยชาแนลนะจ๊ะ มาเบิ่งพี่น้องค่ะ ว่าคุณแม่สิเป็นอาการจั่งใดเห็นรถใหม่นิลุย หรือว่าคุณแม่อยู่บ่ซ้ำล่ะ
มันบัดบ่นอน
ไปวัดหรือว่าไปอัน อ่าตลาดบ่ทันมาก็บ่จักนะคะ มารอบนี้ ข้าวก็เกิดแล้วพี่น้อง เริ่มจะเขียวขจีแล้วนะคะ
เอาลูกหลังมันคืออย่าง
ทางเข้าบ้าน ดีแต่ฝนไม่ตกนะคะ
รถรถเกตเลย รถเกตเกตว่ะ
ดีแต่ฝนไม่ตกนะคะ
ไม่เกตรถเกต
ไอ้นั่นมาเกียดบ่ ฮู้ว่ารถใหม่สิเข้า บ่มีหลุมเลย เดี๋ยวเบิ่งกล้อง มาแล้วพี่น้อง มาแต่ตลาดแล้วบ่คุณนายต้อม จอดนี่ละ
ไม่มีใคร
อยู่แล้วเนาะพุ่นเด้ เป็นไดพี่น้องกินแล้วเข้ามาพุ่น
ตอนนี้ว่าจะคือเศร้าแท้
อะไรนะ
เอาข้าวโพดที่มาเห็นบ่โอ้ยรถไปถือขีดินมาใส่ละนี่ ยีกา
ง่ายมาก
โอ้ยรถสวย เห็นอยู่เด้อเห็นอยู่ในเฟซอยู่ แต่ว่าน้ำตาไหล
สวัสดีค่ะ เอ้า อะไร
ให้ทั้งบ้าน
เอาไปต่อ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 
เอา
ก็พามูหายแล้ว เรียกว่าก็ได้เออแล้วก็ได้ก็ได้
จะไปยังไง
ให้ยัง คือ
เออ
ให้ยังอ่ะ ออกรถไฟก็สิให้เนาะ
ดีใจนะ ดีใจค่ะดีใจบ่มัน
ไปใส่มาใส่สิได้ขี่สำบายเอาไว้ขี่ ยามไปหันมานี่ก็ขี่สำบายเอาขึ้นมานั่งเบิ่งกันน่ะ
ฟังคุณตีละเขานั่งหันเนี่ย
ใจเด้ ว่าไปเลยเออมาหอดก็ดีละลูกเต่าเอ้ยมาเฮียนมาซัน เออมือละนั่นแม่จังสีเฮ็ดเอามืออื่น
ปรับเบิ่งเอานางปรับเบิ่งมัน
เอาไปละ
มีมองปรับบ่เวลาหงาย เออ
นอนอะไร
เออที่นอนมีเยอะ
นอนแต่เป็นนอนนอน
เออเวลาเอาขาขึ้น
โอ้พักขึ้นห้อง
เออ
เออ
มีคนเหนียวขาขึ้น
เออ
เออมีห้องขาของยาย
โอ้ไม่น่าห้องบอก
ยกขาเข้าแหม ถอยก็มันถอยไปไกลก็ได้
ยกไปได้ ยกขาไปได้
บ่ขนของบ่ขนของลงแน่เนี่ย
แก้วว่าอะไรมานั่นมันบอก
มากันแล้วหันให้เราขี่คันนี้มา
ข้าง โอ้ย
โอ้ย
อืมเวลาไปก็นอนไป
ดี
ดีใจกับใคร เสียใจกับใครดีใจแห้ง
นางเที่ยงกี่กี่ยี่สิบ
ใส่ละย่ายเตี้ย
ถ้าเจอแบบ ของขั้วแล้ว เออ
ใส่ย่ายเตี้ยบอกแล้วว่านั่งเบิ่งกันนะ เอาขึ้นลง ลงมาไว้แห่
หาแยกเดียวกันนั่งเฮียกัน
เอาไปนั่งเฮี้ยงกันสองเท่าไป
ใช่จ้ะ นี่คือนางเหรอ เพราะว่าเดี๋ยวให้ไปนะ
สวยบอบอมัน
มันเขาให้หลายดอกแล้ววะ
ถ้าถือไว้
นั่นเสีย ให้ดอกเขาเสีย
ว่าเจ้ากุหลาบให้เมียไว้ดีใจหมด ยายมันมันจะแก่ได้ยังมือว่างหลานเจ้าเนี่ย ดีแม่บ้านใจเกิด
เอาขึ้นไปรอดนะไปนั่งนั่นย่ายเตี้ยมาแล้ว
อ๋อ
เอามาดิสังกันสิเป็นหยัง
ไม่สิล่างนี่ดอก
ดูดออกเอาเบิ่ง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 พี่น้องเบิ่งเบิ่ง ขึ้นนั่งเบิ่งแม่ยาย อันนั้นก็เป็นคุณป้านะคะพี่สาวแม่ตอบอันนั้นก็เลี้ยงนี่รุ่ยมาเตยหน่อยเด้อพี่น้องนั่น
โอ้ยเดี๋ยวนางรถดีใช่ปะ เย็นดีค่ะ
เราไปใส่มาใส่กันนะเอาปิดประตูเบิ้งมันปิดเขาเองได้กดดึงนี่เห็นบ่
ด้วย ต้องหา
เออ เออมาเนี่ยออกแล้วนะออกแล้วเด้อ
เออดึงมันก็ดึงไปเลยมันก็ออกเองมัน
อ๋อว่านุกี้ที่บ้านเนี่ยไปมาอยู่บ้านเนี่ย
โอ้ยนั่นนี่ถนอขายของสิไปขี่รถ
<laughs> เมื่อไหร่มูแล้วมูไปเที่ยวแค่ขายแตะของ
ไป ไปขึ้น
มูไปเที่ยวกันกัน
เออ
บอกรถบัสมันมันหลายปัน
สำยายพี่น้องค่ะ
เอ้ยสบายเห็นนั่นอยู่ในเฟซอยู่น้ำตาไหล
<laughs> ผู้นั้นเบิ่งป้าน่ะเพิ่นเบิ่งเฟซเพิ่นเบิ่ง YouTube เป็นถ้านี่เบิ่งบ่เป็นได้ดันนะครับเพิ่นบอกกับหลานมาเปิดให้เบิ่งก็เบิ่งบ่เป็น
มา เราเบิ่งอยู่เด้อ
ก็ก็สิเห็นไปนอนเมื่อนั้นเพิ่นว่าอันร้านว่าอีมากว่าแม่แม่มาเบิ่งแม่นี่แม่ว่าอีหยังนี่ว่าซั่น อุ้ยข้างในยุ่ยเตือนในยุ่ยออก
<laughs>
เห็นบัวมือเจอ
ใกล้แน่บ่ได้ยินแล้วเว้า
แต่ว่าบ่แม่นทางหน้าดอกหน้าเพิ่นไปพาเขาเจ้าไปออกไปขี่ของเพิ่นซื่อๆเพิ่นไปล่องละมั้งว่าซั่นเฮ้ยเว้าเป็นหลายยายแต่ของบ่รู้จักหน้ายุ่ยเพิ่นออกรถว่าซั่น
แบบดี
แม่นอยู่บ่ว่าซั่นแม่นบ่ซั่น
คือกว้างดีแท้
รถอีแม่นล่ะนี่ว่าซั่นอีวิกกี้ว่า
กว้างดีบ่
รถอีแม่ได้
เออ
เออ
บอกเขามาขนของของ
เอาอวยพรให้แน่รถใหม่
ของ
เออ
ให้
เอาแม่
เออ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขให้อยู่ดีมีแห้งเด้อมาค้ำมาคูนน้ำแม่ให้ลูกเต้ากะทำมาค้าขึ้นให้ห้างให้มีให้ร่ำให้รวย
ให้ได้อีกเด้อจักสิบคันพุ่นเด้อ
ให้อยู่เย็นเป็นสุขเออให้ได้ขึ้นมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้
เออ
ต้องจอดอะไร
ออีหล่าเอ้ยขอบคุณ
ถึงกัน
ยายอวยพรให้
คำคูณให้คำคูณเด้อลูกเด้อ
ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อออกรถใหม่ก็ให้ลำลำรวยๆปังๆเด้อ
เออให้อยู่เย็นเป็นสุข ปัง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 
หาได้หลายๆกว่าเก่าพุ่น
เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซีทั้งทั้งหลายทั้งเบิดทุกคนนั่นล่ะ
เออ เออ
เอฟ ซี ก็ได้ดีหลาย
เออเพิ่นซอย
ที่เพิ่นเออสู้สู้ลูกเต้าเฮา
อุ้มสู้อืม
เจ้าเป้าพยาบาล
เบิ่งแย่งซอยลูกซอยเต้าเฮาเออ
เออแพรวพราวพยาบาลพุ่นล่ะเพิ่นก็อั่นสนับสนุน
อันบีก บีกกับแพ้วนี่ล่ะเป็นผู้ค้ำสู้ผู้
อืม
ผ้าเฮ็ดผ้าสร้างผ้าหันได้ผ้าอันดีก็ได้เออ
พาร่ำพารวย
ตัวว่าบ่ซ้ำเพิ่นก็ล่องเพิ่นลงมาหั่นล่ะเพราะ
เออ
เท่าไหร่ได้จะว่านี่เท่าไหร่นี่
ได้อันนี้ไปนำเพิ่นแพ้วกับบีกนั่นดีหลาย
ราคาเท่าไหร่จะว่า
จากบ่อนจัก
ว่าเท่าใดนอว่ามื้อนั้น
สองล้านสาม
สองล้านสาม
อืมอุ้ยสาธุเออคำคูณ
ไปเบิ่งอยู่ในเฟซว่า
ออกสดนะย่ายนี่
สองสันเว้ย
<laughs>
โอ้ยอีหล่าเอ้ย
ซื้อสดหรอว่าซั่นโอ้ยเก่ง้ค่ะ
คำคูณคำคูณนะลูกเอ ย
แพ้วผ้าออก
เพิ่นออกสดให้
อันยืมเงินแพ้วผ้าใส่เติม
เอ
เออ
อ
ตั้งสิพันน้ำแพ้วผ้าเอา
เออ
มันจังบ่แพงเนาะงวดก็จังแม่นบ่แพง
ดีละล่ะดีหลายแพ้วผ้าก็ดีก็บีก็แพ้วธรรมชาติผ้า
ทั้งหลากเปิดได้อยู่บ่เนี่ย
คำสู้ผู้ผ้าหาผ้าเฮ็ดผ้าสร้างจังไรจังจังใดจังสี่เนาะคันบ่มีแพ้วมีบีผ้าเฮ็ด
นี่เลยอันนี้เอาลงอยู่บ่นี่
เอาลงขนมเอาลงหมดเลย
เดี๋ยวขึ้นให้
โอเค พี่น้องค่ะเอารถใหม่มาให้คุณแม่ดูนะคะ
เดี๋ยว
แม่วานสิมาอั่น
ดีใจมากแลน
แม่วานแพ้วก็บีสิมาว่าสิลาบให้กินแซ่บๆ
เป็นธุระอยู่
แพ้วน่ะสิไปธุระบ่มาบ่ท่านเพ่นแต่ว่าบิ๊กสิมาเพ่นแต่ว่าตอนแรกแพ้วอยู่บิ๊กน่ะไปธุระ
เอ้ยยากคักเนาะลูก
ซับกันมื้ออื่นก็ไปงานต่อแหม
หา ยากยากหาเงินหาทองลูกเอ้ย
โอเคพี่น้องค่ะ
จะถ่ายฉันเลยไอ้เหี้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เราไป
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่อยู่เคียงข้างแล้วก็
มือถึงงานแล้ว
คอยสนับสนุนนะคะทำให้เรามีวันนี้ได้นะคะ
หลายเด้ อ สนุนลูกเต้า มีวันนี้ก็มี เอฟ ซี นั่นล่ะเพิ่นพาหาผ้าเฮ็ดผ้ามีหลาน